สวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่าน จากการใช้ชีวิตที่สับสนวุ่นวาย แอดก็คนหนึ่งบางทีก็ท้อ หวังว่าสักวันหนึ่ง มันคงจะหายไป เอาละวันนี้ทีมงานเรา ได้นำคลิปผีหลอกอีกเช่นเคยนะครับ กำลังเป็นกระแสบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube หวังว่าทุกท่านจะรับชมแค่ความบันเทิงนะครับ มีหลอนกันแน่ๆครับงานนี้ คลิปแรกบันไดเดินได้ โดยเรื่องราวนี้นะครับ ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok คนหนึ่ง เธอได้จับภาพในเย็นวันหนึ่ง เหตุการณ์น่ากลัวนี้ พ่อของเธอได้นำบันไดออกมาซ่อมไฟบริเวณหน้าบ้าน ที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ อยู่ๆมันเดินไปเอง อยู่ๆก็เริ่มขยับและเดินไปซะอย่างนั้น บางคนก็ว่า พื้นที่มันเอียงนะครับ แต่กระนั้นก็ตาม จนเธอขนลุกกันเลยทีเดียวครับ แอดก็ไม่รู้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสียงเคาะประตู คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าชายคนหนึ่ง หลังจากเลิกงานก็กลับมาบ้าน แต่เขามักเจอเหตุการณ์แปลกๆ เหมือนมีคนเคาะประตูมาหลายคืนแล้ว ที่ทำเอาหลอนก็คือ เมื่อเปิดประตูก็ไม่เห็นมีใคร และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเขาไม่เปิด มันก็เคาะเสียงดังเรื่อยๆ เมื่อเปิดประตูปรากฏว่าไม่มีใครจริงๆนะครับ น่ากลัวนะครับคลิปนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ผียายชุดขาว ว่ากันว่าถูกพบโดยชายคนหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียครับ กลางถนนสี่แยก เลิกงานก็ขับรถกลับ เหมือนที่เคยทำ แต่ทว่าคืนนี้กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูผิดหูผิดตา เมื่อขับรถเข้าใกล้ ปรากฏว่าเหมือนร่างคนแก่ หนุ่มผ้าขาวในท่ากำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้เสาไฟครับ ที่หลอนก็คือใครกันจะใส่ชุดขาวมาทำแบบนี้กลางสี่แยกยามค่ำคืน เขามั่นใจครับ ยายคนนั้นเป็นผีแน่ๆครับหัวปริศนา ว่ากันว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ได้จับภาพหัวปริศนา ที่หลอนก็คือ บางคนก็ว่าลักษณะเหมือนหัวเด็กนะครับ โผล่แค่แวบเดียว เพื่อนๆลองสังเกตดูครับและไม่นานนัก หัวปริศนาของเด็กก็หายไปเลยครับ หลายคนที่เปิดดูก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นผีนะครับคลิปนี้ โดนผีเข้าสิง ซึ่งเรื่องราวนี้เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ ไปเล่นอะไรไม่รู้บริเวณสุสานแห่งหนึ่ง กระทั่งเพื่อนคนหนึ่ง จู่ๆก็เกิดไม่รู้สึกตัว กรีดร้องเสียงดัง พยายามจะวิ่งหนีไปในสุสาน ก็เลยรู้ทันทีครับ นั่นไม่ใช่เธออย่างแน่นอน โชคดีเพื่อนๆจับตัวไว้ได้ทัน แต่ก็พากันประหลาดใจ เมื่อห้าคนจับคนคนเดียวแทบไม่อยู่ครับ เหมือนมีพละกำลังมหาศาล พากันขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวครับ ไม่รู้พวกเขาไปทำอะไรมานะครับ บางคอมเมนต์ก็ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้แต่งตัวผีไปเล่นถ่ายคลิปลบหลู่สถานที่ครับ ซึ่งอาจจะไปลบหลู่สุสานก็เป็นได้คลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ในออฟฟิศ อยู่ๆเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็เหมือนจะขยับไปเอง จนกระทั่งมันขยับจนหญิงสาวดังกล่าว วิ่งหนีแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว เพื่อนๆลองสังเกตดู มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยหากเพื่อนๆสังเกตดูจะเห็นได้ว่าอยู่ๆเก้าอี้มันขยับเองครับ จนกระทั่งมันเคลื่อนที่ไปอย่างน่าขนลุก เกิดขึ้นในออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับและอย่างไรก็ดีสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม สำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ